สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูยาจะมา สอนเด็กๆเกี่ยวกับใครอยู่ตำแหน่งใดในวิชาคณิตศาสตร์เล่มนี้นะคะเด็กๆอ่ะ เรียงมาเรียงลำดับ ลำดับลำดับก่อนหลัง คนหน้าช่างมาที่หลังไม่เรียงลำดับ มาก่อนต้องอยู่ข้างหน้า มาช้าต้องอยู่ถัดไป จำไว้นะเด็กไทยระเบียบวินัยเป็นสิ่งสำคัญระเบียบวินัยเป็นสิ่งสำคัญเด็กๆคะถ้าเด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆต้องมีการเข้าแถวใช่ไหมคะเข้าแถวเคารพธงชาติบ้าง เข้าแถวรับนมมาดื่มกินบ้างนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูตำแหน่งนะคะ อ้าวเด็กๆไม่สามารถมาโรงเรียนได้วันนี้คุณครูให้น้องๆสัตว์มาโรงเรียนกันค่ะ อ้าวข้างหน้านะคะเด็กๆคะข้างหน้าเป็นน้องอะไรคะน้องเสืออยู่ ลำดับข้างหลังคือน้อง แกะ วันนี้นะคะน้องแกะลาป่วยค่ะน้องแกะขอกลับบ้านก่อนค่ะ อ้าวตอนนี้เรามีเด็กๆอยู่ นะคะแค่สามตัวนะคะน้องสัตว์แค่สามตัวอ้าวลำดับที่อยู่ตรงตำแหน่งตรงกลางคือน้อง แมวใช่ไหมคะ อ้าวทีนี้เรื่องของใครอยู่ตำแหน่งใดนะคะครูยายกตัวอย่างให้เด็กๆดูถ้าเกิดในหนังสือของเด็กๆนะคะ มันจะเป็นรูปเด็กนักเรียนดูนะคะว่าอยู่ตำแหน่งใดมีเด็กยืนเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะข้างหน้าฟ้าใสมันจะมีชื่อเด็กหมดเลยก็คือภูผาต่อไปข้างหลังถุงแป้งเราก็มาหาเด็กที่ชื่อถุงแป้งถุงแป้งอยู่ไหนเอ่ยอยู่คนนี้ หลังถุงแป้งเป็นใครนะคะ แต่ละข้อครูยายกตัวอย่างเด็กๆดูข้อเดียวนะคะนี่ครูยาพูดถึงใครอยู่ตำแหน่งใดนะคะอ่าเด็กๆกลับบ้านก่อนนะคะ อ้าวต่อไป จะครูยาจะพูดถึง ซ้ายขวาเด็กๆคะยื่นแขนข้างซ้ายเด็กๆขึ้นมาค่ะยกนะคะของครูยามือขวานะคะจะได้ตรงกับเด็กนะคะอ้าวข้างซ้าย ขวา อ่าเด็กๆรู้แล้วนะคะซ้ายขวาอยู่ไหนนะคะอ้าวยกมือข้างซ้ายยกยกยกมือข้างขวายกยก แล้วเราสนุกโดยกันยกมือข้างซ้ายยกมือข้างขวายกยก เด็กๆรู้จักขวาซ้ายแล้วใช่ไหมคะทีนี้ในบ้านเรา ในบ้านเราจะมีห้องต่างๆ เด็กๆดูนะคะ บ้านเราจะมีห้องต่างๆ มีห้องนอน ห้องน้ำ ห้องนอนเอาไว้พักผ่อนไว้นอนใช่ไหมคะ ห้องน้ำไว้เข้าห้องน้ำชำระล้างร่างกาย ห้องนั่งเล่นไว้พักผ่อนดูโทรทัศน์ ส่วนห้องครัวเราก็เอาเอาไว้ปรุงอาหารไว้รับประทานอาหารใช่ไหมคะ ทีนี้เขาจะถามว่า เด็กๆดูนะคะ เขาจะถามว่า ห้องนอนอยู่ทาง ไหนของห้องน้ำเด็กๆหันหน้าเข้าหารูปภาพใช่ไหมคะ ตัวหนังสือของเด็กๆ อ้าว ห้องนอนอยู่ทางด้าน ซ้ายของห้องน้ำเราก็เขียนคำว่าซ้ายในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ มีสามข้อนะคะ เด็กๆนะคะ อ่ารู้จักซ้ายขวาแล้วครูยาฝากงานเด็กๆหน้านี้นะคะ อ่าหน้าที่สิบสี่เรื่องของซ้ายขวานะคะ อ้าวหน้าที่สิบสามเรื่องของใครอยู่ตำแหน่งใด เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วส่งในไลน์กลุ่มห้องอนุบาลสามนะคะ ครูยาฝากงานเด็กๆด้วย และอีกอย่างหนึ่งคะเด็กๆเช้าๆนะคะ กรุณาเข้ามาเช็คชื่อในห้องเรียนด้วยนะคะครูยาฝากด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ